แม้โอนี่จะเสกให้พี่มารักได้หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ หนูมีก็แค่หัวใจ แค่ท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ ก็เสกให้รักได้ปะ
Now everybody, are you ready for the show? Let's enjoy our science show. วิทยาศาสตร์ก้าวไกล นำไทยก้าวหน้า สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาท้องถิ่นไทยสู่สากล จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติ ด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
你好，我来自我叫小我就是การของว่าข้ามีออกแอม
Good morning, may I introduce myself? My name is ชานันมีสุขลามีออมสิน
おはようございます。私は私はです。 Call me Eva.
สวัสดีค่ะ พวกเราทั้งสามคนเป็นตัวแทนจากโรงเรียนป่าติ้วร่มโพธาภิรนุกูล กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โพไซเชียงเพ็ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 2 วันนี้พวกเราจะมาทำการแสดง science show เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามพวกเราไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกับการทดลองชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ ไปกัน ไปกัน เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่พวกเราทำการแสดง science show พวกเราต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันสารเคมี นั่นก็คือถุงมือ เสื้อกาวน์ และแว่นตา เพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมี และที่สำคัญควรอยู่ภายใต้การดูแลของคุณครูและผู้ปกครองกันด้วยนะคะ
สำคัญสำคัญ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกับการทดลองชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ การทดลองชิ้นแรกของเรามีชื่อว่า
ชื่อว่า
สมูทตี้ลาวา
สมูทตี้ลาวา เอ๊ะ ว่าแต่สมูทตี้ลาวาเป็นแบบไหนคะ สงสัย สงสัย
เดี๋ยวก่อน ใจ
ใจเย็นๆก่อนอื่นเราขอเชิญท่านผู้กล้าหน้าตาดีสองคนขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีได้เลยนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีได้เลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะคนกล้าคนกล้าชื่ออะไรเหรอครับ แล้วอีกคนชื่ออะไรเหรอครับ
ค่ะ นี่คือบีกเกอร์ที่เราจะเทใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ให้ท่านผู้กล้าทั้งสองหยิบให้ดีๆ หลังจากนั้นเราจะนับพร้อมกันแล้วเทลงไปเลยนะคะ
นับพร้อมกันนะคะนับพร้อมกัน3 2 1เทลงเลย
โอ้โหดูสิคะ มันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย โอ้โห ดูสิคะ มันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย
ใช่ มันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย แล้วมันก็มีสีสวยมากมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่มันสวยมากๆเลย แล้วมันก็เหมือนลาวาที่ออกมาจากภูเขาไฟเลยโอ้โหดูสิคะ มันยังไหลออกมาไม่หยุดเลย เอวาคะว่าแต่เราสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่า อะไรไปทำปฏิกิริยากับอะไรทำไมฟองถึงพุ่งออกมา
ใจเย็นใจเย็นก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าทั้งสองมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เชื้อไวรัสโควิด-19กำลังแพร่ระบาดก่อนออกจากบ้านอย่าลืมล้างมือและดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าน้ำยาล้างจานซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเบสทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จึงทำให้เกิดเป็นแก๊สออกซิเจน เมื่อเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้แก๊สออกซิเจนพุ่งตัวออกมาอย่างรวดเร็วยังไงล่ะคะ
แล้วตัวเร่งปฏิกิริยาคืออะไรคะ สงสัยสงสัยมากๆเลย
อ๋อ ตัวเร่งปฏิกิริยาคือสารเคมีที่เติมลงไปแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาได้อย่างรวดเร็วยังไงล่ะคะ
แล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างคะ
โพแทสเซียมไอโอไดด์เป็นสารเร่งปฏิกิริยาในการทดลอง ป้องกันสารกัมมันตรังสีไอโอดีน ส่วนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช้ฆ่าเชื้อโรคและนอกจากนี้ยังสามารถทำน้ำยากันสีผมได้ด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ ชีวิตมีปัญหา วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
จบลงไปแล้วนะคะกับการทดลองชุดแรกตื่นเต้นและน่าตกใจมากเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าการทดลองของเรามีแค่ชุดเดียว มันคงดูธรรมดาเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าการทดลองของเรามีแค่ชุดเดียว มันคงดูธรรมดาเกินไปสิคะ
ใช่
มันคงดูธรรมดาเกินไปจริงๆ ว่าแต่ออมแอมครับการทดลองชิ้นที่สองของเรามีชื่อว่าอะไรหรอ
ค่ะสำหรับการทดลองที่สองของเรา มีชื่อว่า ควันพิศวง
ควันพิศวง
โอ้โห แค่ชื่อก็น่าตื่นเต้นมากแค่ไหนแล้ว งั้นเราไปรับชมกับการทดลองชิ้นที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกัน ไปกัน
ช่วงนี้ข่าวไฟไหม้บ่อยๆ ทั้งไฟไหม้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์โรงงานแอโรซอฟต์ผับเมาเทนบีที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้นี้ทำให้เกิดคนเป็นจำนวนมาก
ใช่ใช่
แต่เราอยากสร้างควันโดยไม่ต้องก่อไฟได้ไหมคะ
ได้สิคะแต่ก่อนอื่นเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีนะคะ
เชิญ
ขอเชิญค่ะ เชิญร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะ
เชิญท่านผู้กล้ายืนมาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วจับทิชชู่ให้ดี
จับทิชชู่ให้ดี
ๆ แล้วนับพร้อมกันเป็นภาษาอังกฤษ
นับพร้อมกันเป็นภาษาอังกฤษ
One, two, three. โอ้โห
ดูสิคะควันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย
โอ้โหเหมือนภูเขาไฟระเบิดเลย น่าตกใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ น่าตกใจมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะควันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย ว่าแต่เพื่อนๆดูทันกันไหมคะ งั้นดูอีกทีนะคะ นับพร้อมกัน One, two, three.
โอ้โหควันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย แล้วมันก็มีสีสวยงามมากๆโอ้โหควันพุ่งออกมาไม่หยุดเลย น่าตกใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนเห็นไหมคะควันมันพุ่งออกมาเรื่อยๆเลย น่าตกใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
โอ้โหเหมือนภูเขาไฟระเบิดเลย น่ากลัวมากเลยทุกคน ว่าแต่ออมแอมครับควันมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรในเมื่อเราไม่ได้จุดไฟเลย
ค่ะก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณน้องก้าหน้าตาดี ที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราบนเวที ช่วงนี้เชื้อไวรัสโควิด-19กำลังแพร่ระบาดก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสและดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเมื่อเรานำโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมใส่ลงไปในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วเกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือปฏิกิริยาการคายความร้อน เกิดเป็นกลุ่มก๊าซออกซิเจนจำนวนมากที่เราเห็นเป็นควันนั่นเอง ซึ่งเกิดจากการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยมีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นตัวเร่ง ปฏิกิริยาค่ะ
แล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะ
ด่างทับทิมเราสามารถนำไปล้างสารเคมีในผักและผลไม้ ส่วนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นอกจากจะใช้ฆ่าเชื้อโรคได้ และทำน้ำยากัดสีผมได้แล้ว ยังสามารถใช้เป็นสารฟอกสีในอาหารทำน้ำยาบ้วนปากได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถพบเห็นปฏิกิริยาการคายความร้อนในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นก็คือการเผาไหม้ของก๊าซหุงต้มนั่นเองค่ะ
พวกเราสงสัย เพื่อนเพื่อนสงสัย วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
จบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงของพวกเราสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
เอ๊ะการทดลองของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เรายังเหลืออีกหนึ่งการทดลอง จริงเหรอจริงเหรออยากรู้อยากรู้ แต่ก่อนอื่นเราขอดื่มน้ำก่อนได้ไหมตอนนี้เราคอแห้งมากๆเลย
ได้สิได้สิเรามีน้ำให้เธอดื่ม
ไม่เอาไม่เอาเราไม่อยากดื่มน้ำเปล่า เราอยากดื่มคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าลาเต้ไม่มีหรอกเรามีแต่น้ำนี่ ว้าวอร่อยมากๆเลย แต่นี่มันคือน้ำอะไรหรอ มันคือน้ำอัญชันมะนาวอ่ะ
เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมน้ำอัญชันมะนาวถึงมีสีม่วงล่ะ
ที่น้ำอัญชันมะนาวมีสีม่วงเพราะว่าสีฟ้าจากดอกอัญชันเป็นสาร indicator จากธรรมชาติยังไงล่ะ
แล้ว indicator คืออะไรหรอ Indicator ก็คือสารที่เราใช้ทดสอบความเป็นกรดและเบสของสารต่างๆ ซึ่งกรดก็คือสารที่มีรสเปรี้ยว มีค่า pH น้อยกว่า 7 ส่วนเบสคือสารที่มีรสฝาด มีค่า pH มากกว่า 7 และสีของสารเหล่านี้จะเปลี่ยนไปตามความเป็นกรดและเบสยังไงล่ะคะ
เอาล่ะเอาล่ะพร้อมแล้วไปดูการทดลองของเราได้เลยถ้าพร้อมแล้วตามเรามาทางนี้ได้เลย
ว่าแต่การทดลองของเธอมีชื่อว่าอะไรหรอ
การทดลองของเรามีชื่อว่า
ชื่อว่า
น้ำเปลี่ยนสี
น้ำเปลี่ยนสี
น้ำใสๆที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้คือสารละลายไฮโดรคลอริกซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด น้ำเปล่าซึ่งมีฤทธิ์เป็นกลาง และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบส เมื่อเราเทน้ำดอกอัญชันลงไปในสารเหล่านี้ สีก็จะเปลี่ยนอย่างที่เห็นไงล่ะครับ กรดจะเปลี่ยนเป็นสีโทนม่วงแดง เบสจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว น้ำเปล่าซึ่งมีฤทธิ์เป็นกลางจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ ต่อไปจะมาทำการทดสอบสารที่อยู่ในครัวเรือนของเราบ้างแต่ก่อนอื่นขอเชิญท่านกล้าหนึ่งคนขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญร่วมสนุกกับพวกเราบนเวทีได้เลยนะคะหนึ่งท่านค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าชื่ออะไรเหรอคะ ก่อนที่จะเริ่มการทด และนำปากกาสวมแว่นตาเพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมีด้วยนะคะ
เรามาดูสารที่จะใช้กันได้นะคะ สารที่ใช้ก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำมะนาว น้ำเชื่อม น้ำยาล้างจาน และน้ำผงซักฟอก โดยเราได้ทดลองเทน้ำดอกอัญชันลงไปในสารเหล่านี้เพื่อทดสอบว่าน้ำดอกอัญชันของเราเป็นสาร indicator จากธรรมชาติหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม เทลงเลย
อย่าลืมคนสารละลายให้เข้ากันด้วยนะคะ
โอ้สีสันสวยงามมากๆเลยว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ไงเหรอคะออมสิน
ครับก่อนที่ผมจะอธิบายผมต้องขอบคุณท่านกล้องมากเลยนะครับที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรา
ขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆเลยนะคะที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราบนเวที ช่วงนี้เชื้อไวรัสโควิด-19 กำลังแพร่ระบาดก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสและดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับจากการทดลองเราจะพบว่าสารที่มีเป็นกรดจะเปลี่ยนเป็นสีโทนม่วงแดง สารที่มีเป็นเบสจะเปลี่ยนเป็นสีโทนเขียว และสารที่เป็นกลางจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเองครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าน้ำจากดอกอัญชันจะสามารถทดสอบความเป็นกรดและเบสได้ ธรรมชาติสรรสร้างสิ่งมหัศจรรย์จริงๆเลย
ใช่ใช่แล้ววิทยาศาสตร์ยังสามารถค้นพบสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ได้อีกมากมายเลยนะคะ
วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์จังเลย
ครับนอกจากน้ำดอกอัญชันจะนำมาเป็นสาร indicator ทดสอบความเป็นกรดและเบสได้นั้น น้ำดอกอัญชันยังมีประโยชน์ช่วยลดน้ำตาลในเลือดทำให้หัวของเราบวมน้ำและช่วยให้ระบบโลหิตไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นครับ
อ๋อ มหัศจรรย์มากๆเลย แต่น่าเสียดาย วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในปีหน้า แต่อย่าลืมนะคะ ชีวิตมีปัญหา วิทยาศาสตร์มีคำตอบสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ